พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะคุ้นเคยกับการรับประทานมะกอกดำนะครับบนพิซซ่าบนพาสต้านะครับแต่วันนี้พลจะเอามาทำเมนูที่มีกลิ่นอายมีรสชาติแบบเอเชียนะครับเราจะมาทำผัดเต้าหู้กับมะกอกดำเพื่อเสิร์ฟในลักษณะเป็นเมี่ยงพอดีคำครับในวันนี้นะครับพลเลือกใช้มะกอกของเครสโบนะครับเราใช้อยู่ที่ประมาณสิบผลนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดจะเป็นมะกอกดำที่ถอดเม็ดด้านในแล้วนะครับรับประทานเล่นๆนะครับก็เพลินครับนำไปผัดกับพาสต้าข้าวผัดได้เยอะแยะหลากหลายมากมายทีเดียวนะครับวันนี้เราจะเอามาทำเป็นไส้เมี่ยงนะครับเตรียมเขาง่ายๆครับโดยการซอยครับ หลายคนนะครับอาจจะมีคำถามว่ามะกอกเขียวกับมะกอกดำแตกต่างกันอย่างไรจริงๆแล้วเป็นพันธุ์เดียวกันเลยนะครับแตกต่างกันที่ระยะเวลาในการเก็บนั่นเองมะกอกดำจะเก็บในตอนที่สุกกว่าเท่านั้นเองครับในกระทะนะครับน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะครับสูตรนี้นะครับเราใช้เต้าหู้เนื้อแข็งนะครับซึ่งเป็นเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นครับก่อนที่เรานำมาใช้นะครับเราจะแกะออกจากซองพลวางบนตะแกรงและหาถาดทับเพื่อเป็นการที่กดน้ำของเขาออกมาให้เยอะที่สุดนะครับการกดน้ำออกจากเต้าหู้ก่อนนะครับจะทำให้เวลาที่เรานำไปผัดนะครับเต้าหู้ของเราเนี่ยจะสามารถดูดซอสได้มากยิ่งขึ้นครับพลบดด้วยส้อมหยาบๆนะครับ เอาละครับในกระทะนะครับหอมใหญ่ขิงกระเทียม ผัดให้สุกหอมนะครับแล้วเราก็ใส่ส่วนประกอบของเต้าหู้ลงไปครับเราคั่วให้เต้าหู้ของเรานะครับแห้งลงเล็กน้อยครับในชามผสมนะครับเราเตรียมซอสครับได้แก่ซอสฮอยซินนะครับโชยุ น้ำส้มสายชูน้ำมันงาพริกไทยและน้ำตาลทรายผสมให้พอเข้ากันครับเราจะคั่วนะครับให้เต้าหู้ของเราเนี่ยแห้งๆพอเขาแห้งลงนะครับส่วนประกอบของซอสที่เราเตรียมไว้ใส่ตามลงไปเลยครับ เพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับคนใช้แห้วนะครับเราหั่นเป็นเต๋าๆคลุกเคล้าให้กระจายกระจายนะครับแครอทครับผมที่เราซอยเป็นเส้นมะกอกดำที่เราเตรียมไว้คลุกเคล้าให้พอเข้ากันครับ ส่วนประกอบของผัดเต้าหู้กับมะกอกดำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟในลักษณะของเมี่ยงครับ พลเสิร์ฟผัดเต้าหู้มะกอกดำของเราในรูปแบบเมี่ยงพอดีคำนะครับนอกจากเสิร์ฟในรูปแบบนี้เพื่อนๆอาจจะลองหุงคีนัวนะครับและโรยหน้าคีนัวคลุกเคล้าให้เข้ากันก็อร่อยไม่น้อยเช่นเดียวกันครับลองทำกันดูนะครับเมนูนี้เป็นรูปแบบมังสวิรัตินะครับรวมถึงคนที่ทานวีแกนก็สามารถทานได้และนี่ก็คือเมี่ยงผัดเต้าหู้มะกอกดำครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ